นั่นนะพี่ดูไอ้ไอ้อะไรนะ
ไม่ยอมเอาออกนะบอกว่าเป็นเป็นเขตของไอ้ยอดจริงๆแล้วเขตของไอ้เชยนี่จนด่าไอ้ยอดไปไอ้ยอดไอ้ยอดก็ไปดูไปดูแล้วก็โวยวายกลับมาว่ามันเป็นเขตของพวกคาม นะฮะ ถึงได้บอกเนี่ยต้องต้องต้องทำกันให้ดีมันหลายพื้นที่นะที่ผมพูดนี่ผมจดไว้หมด นะไปเจอแล้วไม่มีไม่มีตำรวจมีนะฮะตำรวจสารวัตรจราจรต้องให้มันสนใจมากกว่านี้ นะครับรถจอดซ้อนคันเนี่ยแล้วทำให้รถติดเนี่ยไม่ต้องไปเกรงใจ นะจับเลยครับรถรถรถตู้แล้วนะขอให้คุณจับให้จริงจังเลยมึงจอดซะจอดซ้อนคันเนี่ยจับเลยนะ จับแล้วกากบาทได้เลย เราต้องเอา